บทที่ สี่ร้อยแปดสิบ การเชื่อมต่อราก เมื่อเชอเยเซียนพูดแบบนี้ทุกคนอดไม่ได้ที่จะประหลาดใจ ถนนด้านหลังก็เต็มไปด้วยผลไม้เช่นกัน เป็นไปได้อย่างไร ตอนที่เราเดินไปเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรผิดปกติเลย เมื่อไหร่กันแน่ ต้นไม้ผลเหล่านี้มีชีวิตและมีสติหรือไม่ พวกเขาจงใจรอให้เราเข้าไปในระยะและปิดกั้นถนนด้านหลังของเราหรือไม่ อัญประกาศคู่จุดจุดจุดอัญประกาศคู่ ในขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันและทุกคนมีสีหน้าตื่นตระหนกเล็กน้อย ท้ายที่สุดถนนด้านหลังยังถูกล้อมรอบด้วยต้นไม้ผลไม้ ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าพวกเขาจะเดินหน้าหรือถอยกลับพวกเขาต้องก้าวเข้าไปในขอบเขตของป่าผลไม้ ตีเหวินยี่ตะคอกอย่างเย็นชาราวกับเสียงฟ้าร้องขัดจังหวะการสนทนาของทุกคนเธอพูดอย่างเย็นชา ไม่ว่าต้นไม้ผลไม้เหล่านั้นจะย้ายไปด้านหลังเพื่อปิดกั้นถนนอย่างไร สถานการณ์ปัจจุบันคือเราต้องเข้าไปในป่าผลไม้นี้ใช่ไหม เหยาเหมยเจินบีบดาบยาวแน่นและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ดูเหมือนว่าเราต้องเข้าไปแล้ว ทุกคนหยุดฉวยโอกาสตั้งแต่วินาทีที่คุณเข้าสู่โลกที่แปลกประหลาดนี้ คุณต้องเตรียมพร้อมทางจิตใจที่จะเผชิญกับอันตรายตลอดเวลา ความบังเอิญจะฆ่าคุณ มีไม่กี่คนที่เป็นแบบอย่างทุกคนรีบปรับความคิดก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง และก้าวเข้าไปในขอบเขตของป่าผลไม้ เสียงกรอบแกรบ ทุกคนเข้าไปใกล้ต้นผลไม้ทีละคนและทุกคนอดไม่ได้ที่จะกลั้นหายใจ เมื่อพวกเขาพร้อมที่ต้นไม้ผลไม้จะระเบิดและทำร้ายผู้คนอย่างกระทันหัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น บริเวณโดยรอบเงียบสงบ ทุกคนประหลาดใจเล็กน้อยและเดินไปข้างหน้าในระยะหนึ่งอย่างไม่แน่นอน ต้นไม้ผลนั้นไม่ขยับเขยื้อนราวกับว่ามันเป็นเพียงต้นไม้ผลไม้ธรรมดา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้และเด็ดผลไม้จากต้นไม้เพื่อกิน เร็วเข้ารีบไปกันเถอะเชอเยเซียนลดเสียงลงทุกคนต่างเร่งฝีเท้าและพุ่งไปข้างหน้า ขณะที่มูเล้งยิวจับมือของใบมูแฟนเกือบจะดึงเขาให้วิ่งใบมูแฟนก้าวไปข้างหน้าเขาแทบจะไม่สามารถรักษาขาของเขาไว้ได้ หลังจากก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการฝึกฝน สมรรถภาพทางกายของเขาค่อยๆเหนือกว่าคนทั่วไป แต่ก็ไม่ได้ทำลายขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ มันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพหลังจากที่เขาทะลวงเข้าสู่อาณาจักรแห่งการกลั่นวิญญาณอย่างเป็นทางการ เมื่อทุกคนวิ่งไปได้ครึ่งทางจู่ๆคนหนึ่งก็ลดความเร็วลงและสหายที่อยู่ข้างๆก็อดไม่ได้ที่จะเร่งเราเร็วเข้าไม่เช่นนั้นคุณจะถูกไล่ออกจากทีม อย่างไรก็ตามชายผู้นั้นไม่รู้สึกกระสับกระส่าย เขาเพียงจ้องไปที่ต้นผลไม้ที่ใกล้ที่สุดอย่างว่างเปล่า ด้วยใบหน้าที่หมกมุ่นและพึมพำ คุณไปก่อนปล่อยฉันไว้ตามลำพังฉันอยากอยู่ที่นี่ ฉันอยากชิมผลไม้เหล่านี้ก่อนออกไป คุณรู้ไหมว่าฉันกำลังพูดถึงอะไร ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วเหรอ เพื่อนของเธอกระวนกระวายและต้องการจะผลักเธอออกไป แต่ไม่ว่าเขาดึงแรงแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถดึงเธอออกไปได้ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงนั้นราวกับว่าเท้าของเขาหยั่งราก และเดินไปที่ต้นผลไม้ทีละก้าวด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขบนใบหน้าของเขา ราวกับว่าเขาเห็นบางสิ่งที่สวยงามมาก การหยุดของบุคคลนี้ดูเหมือนจะทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ และค่อยๆ ครั้งที่สองและสามปรากฏขึ้นในแถว ผู้คนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ก็หยุดด้วยสีหน้าหมกมุ่นและเดินไปทางทั้งสองด้านด้วยความงุนงง สิ่งที่แปลกที่สุดเกี่ยวกับไม้ผลคือคนข้างๆดึงไม่ได้ เมื่อเห็นฉากนี้ฝูงชนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเชอเยเซียนถึงกับรู้สึกตัวเธอยกเข็มทิศขึ้นทันทีและปล่อยลำแสงแห่งแสงดาวให้ลงมา เหมือนกับหลังคาที่คลุมศีรษะของฝูงชน หลายคนรู้สึกเซื่องซึมเล็กน้อยสมองโล่งขึ้นมากและเขาอดไม่ได้ที่จะตกใจรีบยืนอยู่ในระยะแสงดาวของเข็มทิศไม่กล้าเดินไปมา มูเลงยิวจ้องมองใบมูแฟนอย่างใกล้ชิดและพบว่าใบหน้าของเขาเป็นปกติ ดังนั้นเธอจึงรู้สึกโล่งใจไม่ได้ สายไปเล็กน้อยเมื่อเธอสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ ในเวลานั้นเธอเห็นใครบางคนกำลังเดินไปที่ต้นผลไม้ และเธอรู้สึกหัวใจเต้นแรงกังวลเกี่ยวกับไปมู่ฟานจะได้รับการคัดเลือกฉันไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะได้รับผลกระทบอย่างสิ้นเชิง ไปมู่ฟานยังคงตื่นอยู่ตลอดเวลา และช่องว่างระหว่างคิ้วของเขาก็มีรอยประทับวิญญาณลึกลับประทับอยู่ ดังนั้นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนี้จึงไม่รบกวนเขา แต่วันนี้เขาพบว่ารอยประทับวิญญาณนั้นแข็งแกร่งเกินไป ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เรื่องดีเสียทีเดียว ตอนนี้เขาไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าต้นไม้ผลไม้เหล่านี้ใช้วิธีการรุกรานทางจิตวิญญาณเพื่อควบคุมผู้อื่น เหมือนกับถูกเตะโดยมดเขาไม่รู้สึกเลยแรงมันแรงเกินไปง่ายๆ ถ้าคุณสังเกตก่อนหน้านี้คุณอาจสามารถพูดเตือนทุกคนได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ เชอเยเซียนพูดด้วยใบหน้าบูดบึ้ง ต้นไม้ผลไม้เหล่านี้เก่งในด้านวิธีการสร้างเสน่ห์ทางวิญญาณ และดูเหมือนว่าพวกมันจะเงียบแต่ในความเป็นจริงพวกมันถูกคัดเลือกแล้วตั้งแต่วินาทีที่เราก้าวเข้าไปในป่าผลไม้แห่งนี้ ฉันไม่สามารถช่วยชีวิตผู้ที่ถูกมนต์เสน่ห์ได้อย่างสมบูรณ์ ฉันทำได้เพียงดึงพวกเขากลับมาแม้ว่าฉันจะตัดขาทิ้งก็ตาม ตราบเท่าที่ฉันสามารถหนีจากที่นี่ได้ ฉันก็สามารถหาคู่ของปรมาจารย์พลังเหนือธรรมชาติประเภทไม้จากอาจารย์เพื่อใช้วิธีปลูกขาของพวกเขาใหม่ได้ เรียบร้อยแล้วเมื่อได้ยินเช่นนี้คนอื่นๆก็กัดฟันและก้าวไปข้างหน้าเพื่อดึงคนเหล่านั้นอย่างแรง แต่ก็พบว่าพวกเขายังดึงไม่ได้ดังนั้นพวกเขาจึงตัดขาของพวกเขาอย่างโหดเหี้ยม แต่หลังจากทำเช่นนี้ทุกคนก็ค้นพบความจริงอันน่าสะพรึงกลัวในทันที นั่นคือคนเหล่านี้อันที่จริงด้านในของขาถูกกรากไม้หนาๆแทงทะลุไปหมดแล้ว รากเหล่านี้โผล่ขึ้นมาจากดินอย่างเงียบๆแทงตรงจากฝ่าเท้าเข้าไปในขาแล้วลามขึ้นไปจนถึงร่างกายเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับเลือดเนื้อและแม้แต่อวัยวะภายใน นอกจากนี้ยังสามารถอธิบายได้ว่าทำไมพวกเขาไม่สามารถดึงคนเหล่านี้ได้ไม่ว่าจะดึงมากแค่ไหนก็ตาม ร่างกายของพวกเขาถูกพันธนาการและควบคุมโดยรากของต้นไม้เหล่านี้แล้ว และพวกเขาก็เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับโลก และรากก็มาจากต้นไม้ผลไม้รอบๆ มันกระจายแค่ดึงก็แปลกแล้ว มีคนพยายามชักอาวุธออกมาเพื่อตัดรากที่ติดกับขา เมื่อใบมีดคมตัดที่รากทำให้เกิดเสียงเหมือนเสียงโลหะชนกัน และมีประกายไฟออกมาแต่รากไม่ได้รับความเสียหายในทางกลับกันพวกเขามีช่องว่างเล็กๆในอาวุธในมือของเขาและเขาอดไม่ได้ที่จะแสดงความหวาดกลัว หลายคนอดไม่ได้ที่จะหันไปหาเหลียวเฉินซึ่งแข็งแกร่งที่สุดในทีมเพื่อขอความช่วยเหลือเลี่ยวเชนได้สังเกตอย่างระมัดระวังตั้งแต่ตอนนี้แต่ในที่สุดก็ส่ายหัวและพูดว่าขอโทษฉันทำอะไรกับมันไม่ได้ฉันสัมผัสได้ถึงรัศมีของผู้มีพระคุณเหล่านี้และพวกเขาผูกพันกับต้นไม้ผลเหล่านั้นอย่างสมบูรณ์ในเวลานี้ฉันบังคับให้พาพวกเขาออกไปแต่พวกเขาก็จะตายใบหน้าของเชอเยเซ่นและคนอื่นๆเปลี่ยนไปและในที่สุดก็ตัดสินใจได้กัดฟันและพูดว่าไปกันเถอะพลังของเข็มทิศจะอยู่ได้ไม่นานใช้โอกาสนี้ออกจากป่าผลไม้แห่งนี้ ทุกคนทำได้เพียงยอมแพ้ในการช่วยเหลือคนเหล่านี้และวิ่งไปข้างหน้าต่อไปและพวกเขาก็ก้าวออกจากแนวป่าผลไม้นี้ในเวลาอันสั้น เชอเยเซียนวางเข็มทิศอย่างไม่แน่นอนและแน่นอนว่าไม่มีพลังทางจิตวิญญาณภายนอกที่พยายามควบคุมมันดังนั้นเธอจึงรู้สึกโล่งใจไม่ได้มันควรจะปลอดภัยที่นี่ บทที่ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ผลไม้หน้ามนุษย์เมื่อนึกถึงประสบการณ์เมื่อกี้ทุกคนรู้สึกหวาดกลัวเล็กน้อยพวกเขาอดไม่ได้ที่จะมองย้อนกลับไปและเห็นคนที่อยู่ข้างหลังถูกกระของต้นไม้ผลควบคุมและเดินไปที่ด้านล่างของต้นไม้ผลกิ่งและใบเหล่านั้นก็ยื่นออกไปเหมือนแขนของต้นไม้ผอลอ พอคนเหล่านั้นเป็นชั้นๆไม่ให้อากาศเข้าก่อตัวเป็นลูกบอลที่ประกอบด้วยกิ่งไม้ทั้งหมด ลูกบอลเหล่านั้นถูกกิ่งไม้ดึงขึ้นอย่างช้าๆระหว่างทางพวกมันจะค่อยๆถูกบีบอัดและเล็กลงในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจพวกมันจะกลายเป็นขนาดเท่ากำปั้นเด็กพื้นผิวของกิ่งไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีต้นไม้สีดำที่เหี่ยวเฉาเพียงต้นเดียวกลายเป็นสีสันแดงเขียวน้ำเงินดอกจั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 นเล็กๆหลากสีห้อยอยู่บนต้นไม้หลากสีสันสะดุดตาและส่งกลิ่นหอมชวนน้ำลายสอ เมื่อเห็นฉากนี้ทุกคนมองดูผลไม้ที่อยู่รอบๆอย่างเงียบๆที่แขวนอยู่บนต้นผลไม้ล้วนอัดแน่นไปด้วยความหนาแน่นและการเดาที่น่าขนลุกเกิดขึ้นในใจของพวกเขา อูลมกลางคืนอันหนาวเหน็บพัดผ่านมากิ่งก้านและใบของไม้ผลสั่นไหวและผลไม้ที่แขวนอยู่บนต้นไม้ก็หมุนกลับอย่างช้าๆหลายคนมองใกล้ๆและอดไม่ได้ที่จะตกใจและก้าวถอยหลังไปสองสามก้าวอย่างตกตะลึง ผลไม้เหล่านั้นล้วนมีใบหน้ามนุษย์อยู่บนนั้นแม้แต่สาวกของเฟงซิ่วพาเลสเทียนฮุยเป่าและเทียนลี่เซก็เห็นใบหน้าของผู้อาวุโสและน้องสาวของพวกเขาบนต้นไม้ใบหน้าของพวกเขาหลับตาลงอย่างสงบราวกับว่าพวกเขาได้เข้าสู่ความฝันฉันอดไม่ได้ที่จะสั่นสะท้านในใจ ฮิฮิฮิเสียงหัวเราะเบาๆเสียดหูพร้อมกับลมหนาวผลไม้หน้ามนุษย์ที่อัดแน่นบนต้นไม้ก็ลืมตาขึ้นจ้องมองพวกเขาด้วยรอยยิ้มแปลกๆบนใบหน้าและปล่อยเสียงหัวเราะที่ไพเราะและไพเราะออกมาเสียงหัวเราะ ต่อเนื่องกันไปเต็มไปด้วยความร่าเริงแต่ภายใต้สายลมอันมืดมิดแห่งรัตติกาลกลับทำให้ผู้คนรู้สึกขนลุก หลายคนรู้สึกว่าหัวของพวกเขากลับมาสับสนเล็กน้อยอีกครั้งและความอยากที่จะเข้าไปใกล้และลิ้มรสผลไม้เหล่านั้นปรากฏขึ้นอีกครั้งในหัวใจของพวกเขาเชอเยียเซียนกัดปลายลิ้นของเธออย่างรุนแรงรู้สึกถึงกลิ่นดอกจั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 นที่กระจายอยู่ในปากของเธอและตะโกนทันทีอย่ามองไปกันเถอะ ทุกคนรู้สึกตัวได้ในช่วงเวลาสั้นๆและตระหนักว่าหากพวกเขาอยู่ที่นี่นานกว่านี้พวกเขาอาจจะไปต่อไม่ได้จริงๆและรีบวิ่งไปที่ระยะไกลทันที มูเล้งยิวไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้อีกต่อไปดังนั้นเธอจึงแบกใบมูแฟนไว้บนหลังของเธอโดยตรงกระโดดเหมือนบินซึ่งเป็นของนักวิ่งที่เร็วที่สุด ไปมู่ฟานนอนอยู่บนหลังของพระนางรู้สึกหมดหนทางเล็กน้อยแต่ไม่ได้พูดอะไรมาก เขาเข้าใจว่าเป็นเพราะมูเล้งยิวกังวลว่าคนธรรมดาเช่นเธอจะถูกควบคุมโดยพลังทางจิตวิญญาณของต้นไม้ผลไม้เหล่านั้นโดยไม่มีการต่อต้านใดๆความกังวลนี้สมเหตุสมผลมากคนธรรมดาเมื่อผ่านป่าผลไม้ก็ถูกควบคุมเหมือนคนเหล่านั้นให้กลายเป็นผลไม้ที่มีหน้ามนุษย์ห้อยอยู่บนต้นไม้ ต้องบอกว่านี่เป็นครั้งที่สองที่เขาถูกผู้หญิงอุ้มตั้งแต่เขามาถึงโลกกลับหัวนี้ใช่ไหม ฉันจำได้ว่าเป็นเชอเซียวเวียนครั้งสุดท้ายเมื่อนึกถึงใบหน้าของผู้หญิงเลวคนนั้นใบมูแฟนก็เงียบลง จนกระทั่งป่าผลไม้ลับสายตาไปทุกคนค่อยๆชะลอตัวลงและทุกคนดูตกใจเล็กน้อย มูเลงยิววางใบมูแฟนลงเช่นกันจำได้ว่าเธอแบกเขาไว้บนหลังของเธอโดยไม่ลังเลและไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ตอนนี้เธอตระหนักว่าผู้ชายแบบนี้ดูหยาบคายเล็กน้อยเธอทำได้ช่วยไม่ได้แต่กระซิบว่าตอนนี้ฉันขอโทษ ใบมู่ฟานส่ายหัวและพูดว่าไม่เป็นไรฉันไม่ได้ใส่ใจที่นี่ที่ไหน มูเลงยิวมองไปรอบๆตอนนี้พวกเขาตื่นตระหนกและเลือกทิศทางที่ห่างไกลจากป่าผลไม้เพื่อหลบหนีพวกเขาเพียงต้องการกำจัดการควบคุมทางจิตใจของต้นไม้ผลไม้ให้เร็วที่สุดบางคนดูเหมือนจะกระจัดกระจายไปตามทางในเวลาปกติชนชั้นสูงของทั้งสามนิกายนี้จะไม่โง่เขลาอย่างแน่นอนและอันตรายของการแพร่กระจายในสถานที่ดังกล่าวนั้นชัดเจนในตัวเองแต่ทุกคนได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยจากพลังทางจิตวิญญาณของต้นไม้ผลและมีสูญเสียความเป็นเหตุเป็นผลตามปกติไปการตัดสินพฤติกรรมบางอย่างที่ไม่ถูกต้องก็สมเหตุสมผลเช่นกัน มีเพียงไม่กี่คนที่ยังคงรักษาความมีเหตุผลส่วนใหญ่ไว้ได้ในสถานการณ์นั้น เช่นมูเลงยิว เชอเยเซียน ดีเวนยี่ เยาเมอีเจิ้น และแม่ชีเลียออเช่นเป็นต้น พวกเขาไม่ได้แยกจากกันและมีคนกลุ่มหนึ่งติดตามอยู่เสมอ ข้างหลังพวกเขาและไม่มีการกระจาย คนเหล่านี้รู้สึกโชคดีเล็กน้อยหากพวกเขาแยกจากมูเลงยิว เชอเยเซียนและคนอื่นๆ พวกเขาอาจไม่สามารถออกจากภูเขานี้ได้โดยลำพัง อย่างไรก็ตามยังมีกลุ่มที่ไม่เคยแยกจากกันและไม่มีใครถูกควบคุมจิตใจแม้ว่าจะผ่านป่าผลไม้ และนั่นคือแม่ชีของสำนักแม่ชีจี้โถวอ ทุกคนไม่แปลกใจกับเรื่องนี้มากนัก เดิมทีเจี้ยดูโอแอนให้ความสนใจกับการบ่มเพาะจิตใจและจิตวิญญาณ และพลังของวิญญาณนั้นเหนือกว่าผู้ที่อยู่ในอาณาจักรเดียวกันมาก บางทีเขาอาจจะต่อสู้ไม่เก่งนัก แต่เมื่อเปรียบเทียบจิตวิญญาณและจิตวิญญาณแล้ว ความแข็งแกร่งของทั้งสามนิกายและมหาอำนาจของดาเซียและเซรินนั้นไม่ดีเท่าแม่ชีของจีจีนันเนอรี่ เชอเยเซียนและคนอื่นๆสังเกตเห็นว่ามีคนตามหลังน้อยลง และใบหน้าของพวกเขาดูเศร้าหมองเล็กน้อย แต่พวกเขาไม่ได้บอกว่าจะตามมาหาพวกเขากลับมา เพราะพวกเขาทุกคนรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ โดยพื้นฐานแล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่จะได้พวกมันกลับคืนมาหากพวกมันถูกแยกจากกันในสถานการณ์นั้น ตอนนี้ป่าผลไม้ทำให้พวกเขาทั้งหมดเข้าใจว่าภูเขาลูกนี้แปลกประหลาดเพียงใด และแม้แต่เส้นทางที่พวกเขาเดินก็อาจเปลี่ยนไป ในเวลานี้หากพวกเขาถูกบังคับให้ตามมาหามันจะทำให้กลุ่มคนปัจจุบันตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายได้อย่างง่ายดาย และผลที่ได้ก็มีมากกว่าความสูญเสีย เชอเยเซียนมองไปที่ผู้คนที่มีใบหน้าเหนื่อยล้าไม่มากก็น้อย จากนั้นเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าที่ยังคงปกคลุมไปด้วยความมืด และพูดด้วยเสียงทุ้ม ตอนนี้เราอยู่ห่างจากป่าผลไม้แล้ว สถานที่นี้ดูจะปลอดภัยดีขอพักปรับตัวสักระยะไหม สักครู่แล้วไป มูเล้งยิวมองไปที่ใบมูแฟนที่อยู่ข้างๆเธอแม้ว่าไปมู่ฟันจะพูดอยู่เสมอว่าร่างกายของเธอยังคงแข็งแรง แต่เธอก็ยังพูดอย่างเด็ดขาด เราต้องพักผ่อน ดีเวนยี่และยาวเมอีเจิ้นมองไปที่สาวกของนิกายที่อยู่ข้างหลังพวกเขา และพบว่าหลังจากการโจมตีครั้งแรกของค้างคาวและความตื่นเต้นในการข้ามป่าผลไม้ พวกเขาเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจ และบางส่วนก็หมดแรงทางจิตใจ ผู้คนในสภาพแวดล้อมไม่ได้ล้าหลังเพราะพลังงานของพวกเขา แต่พวกเขาเกือบจะถึงขีดจำกัดแล้ว และพวกเขาก็ไม่ได้ที่จะพยักหน้าดีเวนยี่กล่าวว่า ถึงเวลาแล้วที่จะพักผ่อนจริงๆ หลังจากยืนยันความปลอดภัยของพื้นที่โดยรอบแล้ว ให้กันพื้นที่และตั้งค่ายกางเต็นท์นอนพักสักครู่เหยาเหมยเจินมองไปรอบๆในใจของเธออย่างคงกังวลเล็กน้อยและพูดด้วยเสียงต่ำ อย่างไรก็ตามเวลาสำหรับการพักผ่อนและปรับตัวไม่ควรนานเกินไป ไม่มีใครรู้ว่าการอยู่ในพื้นที่เดิมนานเกินไปจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและเกิดอันตรายโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ ทุกคนเห็นพ้องต้องกันดังนั้นหลังจากหารือกันพวกเขาจึงตัดสินใจพักผ่อนเป็นเวลาสองชั่วโมงและเดินทางต่อไปหลังจากผ่านไปสองชั่วโมง บทที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง ขอบเขตการกลั่นวิญญาณ มูเล้งยิวไม่ได้นำเต็นท์มาแต่เธอไม่จำเป็นต้องถามมีคนจากทั้งสามนิกายเสนอให้เธอยืมเต็นท์ คนงี่เง่าเห็นว่ามูเล้งยิวไม่จำเป็นต้องพักผ่อนอย่างแน่นอน คนที่ต้องยืมเต็นท์นอนนอนจริงๆคือหนุ่มหล่อข้างๆเธอ แม้ว่าจะไม่ใช่เพื่อเข้าใกล้องค์หญิงมูเล้งยิวแต่เพื่อชายรูปงามที่ทำให้ทุกคนประหลาดใจ พวกเขาหลายคนเต็มใจตราบใดที่อีกฝ่ายสามารถมองมาที่ฉันอีกสองสามครั้งและกล่าวขอบคุณ ฉันก็จะพอใจ งูงูเจ้าควรอยู่ข้างในและพักผ่อนสักพัก ฉันจะโทรหาคุณในอีกสองชั่วโมง คุณต้องฝึกฝนความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจของคุณเพื่อรับมือกับความยากลำบากต่อไป มูเล้งยิวผลักใบมูแฟนเข้าไปในเต็นท์โดยไม่ตั้งใจจากนั้นหลังจากยืนอยู่ที่ทางเข้าเต็นท์และพูดอะไรบางอย่าง เขาก็ปิดเต็นท์อย่างสุภาพ ฉันไปมู่ฟานเปิดปากของเขาแต่ในที่สุดก็ไม่ได้พูดอะไรและนั่งลงในเต็นท์อย่างหมดหนทาง เต็นท์นอนสบายมากมีเบาะนุ่มๆอยู่ข้างใต้โคมไฟแขวนข้างๆและถุงนอนใบใหญ่ถ้าจะนอนก็เข้าไปนอนแป๊บหนึ่งสองชั่วโมงก็เพียงพอแล้ว แต่ไปมู่ฟานคิดถึงเรื่องนี้และรู้สึกว่ามีสิ่งสำคัญที่ต้องทำมากกว่าการนอนหลับและนั่นคือการบ่มเพาะ เขายังคงอยู่ในสถานะร่างกายวิญญาณที่ต่ำที่สุดแม้ว่าสมรรถภาพทางกายของเขาจะดีกว่าคนทั่วไปมากแต่ก็ไม่ดีกว่ามากนักและเขายังไม่ถึงระดับที่จะทำลายขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ แต่ถ้าท่านสามารถทะลวงผ่านขอบเขตแห่งกายวิญญาณและเข้าถึงขอบเขตแห่งการขัดเกลาวิญญาณได้ร่างกายก็สามารถทะลุพันธนาการได้เช่นกันแม้ว่าสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันการปรับปรุงนี้ไม่มีนัยสำคัญนักรบ ดับเบิลยู ซางเรียมที่เปิดสมบัติก็กลายเป็นผลไม้หน้ามนุษย์ที่แขวนอยู่บนต้นไม้โดยไม่มีการต่อต้านแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เขารู้สึกสบายใจมากขึ้นในหลายกรณีคงไม่มากเกินไปที่จะรั้งมูเล้งยิวกลับมา ยิ่งไปกว่านั้นด้วยการปรับปรุงอาณาจักรบางทีเขาอาจสามารถรองรับพลังของเสือขาวในจี้หยกได้มากขึ้นและเวลาการระเบิดของพลังเหนือธรรมชาติของจินเก้อาจขยายออกไปอย่างมากและยาวนานขึ้นสิ่งที่ใบมูแฟนให้ความสำคัญมากที่สุด จินเก้ยีกี้เป็นไพ่ตายที่สำคัญอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามการจะบุกทะลวงในเวลาเพียงสองชั่วโมงนั้นเป็นปัญหา หากเป็นปกติเขาสามารถหาพี่สาวสองคนเพื่อดูดซับหยางฉีและได้รับประโยชน์จากการดูดซับหยางฉีและความเร็วในการฝึกฝนของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าอาจมีความก้าวหน้าในสองชั่วโมงแต่ตอนนี้พี่สาวสองคนไม่ได้อยู่ที่นี่มันค่อนข้างไม่เหมาะสมที่จะขอให้เขาหาใครสักคนอยู่ข้างๆซึ่งทำให้เขาชะงักเล็กน้อย ไปมู่ฟานวางมือบนหน้าอกขมวดคิ้วและครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งทันใดนั้นหัวใจของเขาก็ขยับเดี๋ยวก่อนหยินที่เกิดตามธรรมชาติเมื่อนักรบกำลังฝึกฝนและบางครั้งมันก็จะถูกสะสมไว้ในพลังของวิญญาณการต่อสู้และจี้หยกที่คอของฉันฉันได้เก็บพลังเสือขาวของพี่สาวคนโตไว้มากมายและอาจมีพลังงานหยินจำนวนมากอยู่ภายในด้วยความช่วยเหลือของพลังหยินนี้ฉันหวังว่าจะทะลวงผ่านไปยังขอบเขตการปรับแต่งวิญญาณภายในสองชั่วโมง สำหรับวิธีการทำเช่นนี้ฉันก็มีแผนเช่นกันและมีความเป็นไปได้สูงมากไปมู่ฟานดีใจมากที่เมื่อเขาออกไปเมื่อเช้านี้เขาขอให้พี่สาวคนโตเติมพลังของเสือขาวในจี้หยกและโดยวิธีการแทนที่พลังส่วนหนึ่งของนกสีแดงในน้องสาวคนที่สองมิฉะนั้นเขาจะต้องมองไปที่พลังที่เหลืออยู่เพียงอย่างเดียวในจี้หยกตอนนี้ดวงตาของซูซาคุซิลี่มืดบอด หลังจากขอบคุณพี่สาวคนโตในใจแล้วไปมู่ฟานก็ถือจี้หยกไว้ในมือมองดูพลังเสือขาวสองกลุ่มที่แตกต่างกันภายในจี้หยกหายใจเข้าลึกๆและเริ่มระดมจินเกออย่างเด็ดขาดโดยใช้จิตวิญญาณของเขาพลังดึงพลังของเสือขาวในจี้หยกไหลออกมาและเข้าสู่ร่างกายของเขา บูมหยางฉีสีทองที่ฝังอยู่ในตันเถียนตอนล่างไหลออกมาอีกครั้งเติมเต็มร่างกายของเขาในทันทีฝึกฝนพลังเสือขาวที่ดุร้ายและน่าเกรงขามสร้างความสมดุลที่ละเอียดอ่อน เมื่อรู้สึกว่าความแข็งแกร่งทางร่างกายของเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมไหวมู่ฟันกำหมัดแน่นครั้งนี้เขาควบคุมพลังชี่สีทองในใจของเขาอย่างแม่นยำปล่อยให้พลังชี่สีทองสลับไปมาระหว่างพลังของเสือขาวในการทำเช่นนี้จุดหนึ่งเป็นเรื่องยากมากและเหงื่อบางๆก็เริ่มแอตกออกที่หน้าผากของใบมูแฟนซึ่งมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่แค่นั้นยังไม่พอสถานะนี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและไม่เสถียรมาก ไม่มีโอกาสที่จะสกัดพลังเสือขาวบริสุทธิ์และพลังหยินที่ผสมอยู่ในพลังเสือขาวเพื่อดูดซับ ดวงตาของไปมู่ฟันจับจ้องและกระตุ้นหลังจากเปิดใช้งาน พลังทางจิตวิญญาณพลังทางจิตวิญญาณที่ใหญ่โตอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ก็แผ่กระจายออกไปกลายเป็นมือขนาดใหญ่ บังคับให้สถานะนี้มีเสถียรภาพในที่สุดพลังทางจิตวิญญาณของใบมูแฟนที่เขาฝึกฝนอย่างหนักทั้งกลางวันและกลางคืนก็เข้ามามีบทบาท พลังทางจิตวิญญาณมหาศาลอย่างน่าอัศจรรย์ในช่องว่างระหว่างคิ้วของเขาสามารถถูกระงับได้แม้แต่จินเก้ซึ่งอาศัยพลังเสือขาวของไบรุโอลี่ถึงแล้ว ดวงตาของใบมูแฟนเป็นประกายและเขาเริ่มควบคุมพลังวิญญาณของเขาอย่างเด็ดขาดและรวมเข้ากับพลังของเสือขาว ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงพลังที่คุ้นเคยลอยออกมาเมื่อดูดซับหยางกี้ซึ่งเป็นยินกี้ที่มีเพียงนักรบหญิงเท่านั้นที่ครอบครองพลังงานหยางสีทองในร่างกายของเขามีอยู่ทั่วทุกมุมของร่างกายในขณะนี้ ในขณะนี้หยินฉีเพิ่งถูกดึงออกมาจากพลังของเสือขาว และมันก็ตอบสนองทันทีกับหยางฉี และหยินและหยางก็ผสานเข้าด้วยกัน ไปมู่ฟานเริ่มฝึกฝนอย่างแน่วแน่ และรู้สึกได้ทันทีว่าความเร็วในการฝึกฝนของเขาเริ่มเพิ่มขึ้นราวกับจรวด ไปมู่ฟานจมดิ่งลงไปในน้ำทันทีและคว้าโอกาสนี้เพื่อเริ่มฝึกฝน เดิมทีเขาคิดว่าสภาวะนี้คงอยู่ได้ไม่นานนัก ท้ายที่สุดแม้ว่ากระบวนการเปลี่ยนพลังของเสือขาวเป็นกี้ของจินเก้จะคงอยู่เพียงชั่วครู่ภายใต้การควบคุมอันประณีตของเขา แต่ก็ยังสร้างความเสียหายอย่างมากให้กับร่างกายของเขาหากมันสะสม ภาระและพลังของเสือขาวกำลังผ่านไปทุกๆนาทีมันไม่สามารถทนได้นาน แต่ไปมู่ฟานรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าหลังจากการผสมของหยางกี้และยินกี้แล้วมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยบางอย่างเกิดขึ้น ภาระทางกายภาพของจินเก้ไม่เพียงลดลงอย่างมากเมื่อจินเก้แอร์ตกออกแต่ความเร็วที่พลังของเสือขาวล้นก็ลดลงอย่างมากเช่นกันที่ลดลงทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้น ไปมู่ฟานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเป็นเพราะพลังหยินและพลังของเสือขาวเป็นของพี่สาว และหลังจากการหลอมรวมของหยินและหยาง พลังของเสือขาวก็ถูกหลอกและถือว่าฉันเป็นพี่สาวก็เลยไม่ทำต่อแต่มันอยู่ในร่างกายของฉันให้มากที่สุดหลังจากเข้าใจประเด็นนี้ไปมู่ฟานก็ต่อต้านความประหลาดใจในใจของเขา และไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้อีกต่อไป เอาแต่จดจ่อกับการฝึกและถ่ายโอนพลังทางวิญญาณ สิบ นาที ยี่สิบ นาที สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง ยี่สิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง โดยไม่มีการเตือนใดๆมีเสียงอู้อี้ดังมาจากภายในไปมู่ฟาน และในที่สุดเขาก็ทะลุผ่าน บทที่ สี่ร้อยแปดสิบสาม ทำลายขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์ร่างกายของใบมูแฟนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรง การแสดงออกที่ชัดเจนที่สุดคือน้ำพุจิตวิญญาณระหว่างคิ้วของเขาขยายใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับพลังวิญญาณที่มากขึ้น แม้ว่ามันจะยังเล็กมากแต่มันก็ให้ความรู้สึกที่มากกว่านั้นเล็กน้อย และพลังทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์มากขึ้นก็พุ่งออกมาจากน้ำพุจิตวิญญาณอย่างต่อเนื่อง เริ่มที่จะป้อนกลับร่างกายของใบมูแฟนกระตุ้นศักยภาพที่อยู่ลึกเข้าไปในร่างกายของเขา และคุณภาพทางกายภาพของเขาก็เริ่มดีขึ้นทันทีด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าไปมู่ฟานรู้สึกเพียงว่ากระแสความร้อนลึกลับปรากฏขึ้นจากส่วนลึกของร่างกายของเขา และกระแสความร้อนนี้ไหลเวียนไปทั่วแขนขาและกระดูกของเขาในทันที เปลี่ยนแปลงและเสริมสร้างกระดูก เนื้อและเลือดของเขาอย่างต่อเนื่องและทันใดนั้นก็มีความรู้สึกความอบอุ่นไปทั่วร่างกายของเขา รู้สึกเปรี้ยวและชาอึดอัดมากไปมู่ฟานไม่ได้ตื่นตระหนกแต่อย่างใด หลังจากอ่านหนังสือศิลปะการต่อสู้ทุกประเภท เขารู้ว่านี่เป็นพฤติกรรมปกติระหว่างการพัฒนา ดังนั้นเขาจึงอดทนกับมันเงียบๆ ประมาณ ยี่สิบ นาทีต่อมาความร้อนเริ่มลดลงอย่างช้าๆ ซึ่งแสดงว่าการเปลี่ยนแปลงของร่างกายสิ้นสุดลงแล้ว ไปมู่ฟานหยุดการบ่มเพาะปล่อยให้ลูกบอลทองคำในหัวใจของเขาสลายไปในคราวเดียว และถอนพลังวิญญาณที่เหลืออยู่เล็กน้อย ในขณะนี้พลังของเสือขาวในร่างกายของเขามีไม่มากนัก เมื่อการหลอมรวมของหยินและหยางหยุดลง พลังของเสือขาวเหล่านั้นก็เริ่มล้นออกมาอย่างบ้าคลั่งทันที และหายไปในพริบตา เขาลืมตาขึ้นและมองดูตัวเองขึ้นและลงก่อน หลังจากทำลายขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์แล้ว เขาไม่ได้ระบายสิ่งสกปรกออกจากรูขุมขนของร่างกายตามที่อธิบายไว้ในนวนิยายเหล่านั้นเกี่ยวกับการบ่มเพาะพลังอมตะ อาจเป็นเพราะเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงหลายครั้งโดยระบบใบหน้าสีขาวเล็กน้อย ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าสิ่งสกปรกในร่างกาย ไปมู่ฟานสัมผัสได้ถึงอาณาจักรของตัวเองโดยไม่ต้องทำการทดลอง และเขารู้ว่าเขาได้ทำลายขีดจำกัดของร่างกายมนุษย์แล้ว คุณภาพทางกายภาพของเขานั้นแยกออกจากคนธรรมดาอย่างสิ้นเชิง และความเร็วความแข็งแกร่งปฏิกิริยาตอบสนองและด้านอื่นๆของเขาก็ถึงระดับที่ธรรมดาคนแทบจะไม่สามารถจับคู่ได้ ในที่สุดเขาก็ดูเหมือนผู้ฝึกฝนไปมู่ฟานพึมพำกับตัวเองรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย แม้ว่าการปรับปรุงนี้จะไม่มีนัยสำคัญสำหรับนักรบเหล่านั้นที่อยู่ในระดับยูยันเช่นที่ต่ำที่สุดรอบตัวพวกเขาและพวกเขาสามารถทุบเขาให้ตายได้ด้วยมือข้างเดียว แต่มันก็เป็นโหนดสำคัญเช่นกันหลังจากที่เขาก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการฝึกฝน ซึ่งเป็นตัวแทนหลังจากนั้นระดับชีวิตเริ่มเปลี่ยนไปจริงๆหลุดจากระดับมนุษย์ แม้ว่าเขาจะสามารถใช้พลังเหนือธรรมชาติระดับต่ำสุดในสถานะจิตวิญญาณก่อนหน้านี้ แต่เขาก็ไม่ถือว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไป แต่สำหรับพลังเหนือธรรมชาติเช่นนี้ เขาสามารถใช้เปียโนและวาดเต๋าได้ก่อนที่เขาจะก้าวออกไปบนถนน ของการเพาะปลูกเขาฆ่าศัตรูด้วยพลังเหนือธรรมชาติ ดังนั้นเขาจึงไม่รู้สึกอะไรทั้งก่อนและหลัง แต่การปรับปรุงสมรรถภาพทางกายนั้นแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ และไปมู่ฟานรู้สึกสบายใจขึ้นมาก ในฐานะผู้ชายสมรรถภาพทางกายของเขาแย่กว่าสาวสวยรอบตัวเขามาก พวกเขาสามารถหักแขนและต้นขาของเขาด้วยสองนิ้วซึ่งทำให้ใบมูแฟนผิดหวังไม่มากก็น้อยตอนนี้เขาทำได้แล้วในที่สุดฉันก็เชิดหน้าขึ้นได้เล็กน้อย แม้ว่าฉันจะยังเป็นไก่ที่อ่อนแอ แต่ก็ยังมีความหวังใช่ไหม ไปมู่ฟานระงับความตื่นเต้นในใจและหยิบจี้หยกที่คอออกมาดู เดิมทีพลังของเสือขาวมีอยู่สองส่วนแต่ตอนนี้ครึ่งซ้ายว่างเปล่าเหลือเพียงด้านขวาที่เต็มไปด้วยเสือขาว เพื่อที่จะทะลวงในตอนนี้เขาใช้หนึ่งในนั้นจนหมด ด้วยวิธีนี้จินเก้สามารถใช้ไพ่หลุมได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น ไปมู่ฟานถือจี้หยกไว้ในมือรู้สึกเสียใจเล็กน้อย แต่เขาก็เข้าใจว่านี่คือราคาที่ต้องจ่าย ผลประโยชน์ที่เขาได้รับนั้นมีอยู่จริง หลังจากทะลวงเข้าสู่อาณาจักรแห่งการกลั่นวิญญาณ พลังวิญญาณในร่างกายของเขาก็แข็งแกร่งขึ้น และสมรรถภาพทางกายของเขาก็ดีขึ้นอย่างมากเช่นกัน ในเวลานี้เขาสามารถกุมพลังของเสือขาวได้มากขึ้น และเขาสามารถอยู่ได้นานขึ้นภายใต้แรงกดดันด้านลบที่มีความเข้มข้นสูงของเวลาจินเก้ยีกี้ ยิ่งไปกว่านั้นในตอนนี้เขาได้ค้นคว้าวิธีใหม่ในการยืดเวลาโดยบังเอิญ นั่นคือการให้พลังทางจิตวิญญาณอันมหาศาลที่น่าอัศจรรย์ของเขาเข้าแทรกแซงด้วย โดยดึงพลังหยินในพลังของเสือขาวและหยางสีทองของเขาออกมา พลังที่เข้าสู่สภาวะของหยินและหยางผสมกัน ปล่อยให้พลังเสือขาวนี้เข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นปรมาจารย์ แล้วมันจะไม่สลายไปอย่างรวดเร็ว แต่ปัญหาคือการต่อสู้นั้นแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการนั่งฝึกเงียบๆการต่อสู้ใช้พลังงานมากโดยพื้นฐานแล้วเป็นไปไม่ได้ที่เสือขาวอย่างเมื่อกี้จะคงอยู่ได้นานถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเพราะเขาไม่ได้กินพลังของเสือขาวเลยในตอนนั้นส่วนที่ใช้พลังงานของเสือขาวมากที่สุดคือการบริโภคตามธรรมชาติรองลงมาคือพลังงานของจินเก้แต่เขาเก็บพลังงานของจินเก้ไว้ในการเปลี่ยนแปลงของการเกาะกันและการกระจายดังนั้นพลังของเสือขาวจึงอยู่ได้นานยังคงอยู่ในร่างกายของเขา แต่คุณไม่สามารถทำเช่นนี้ได้อีกในระหว่างการต่อสู้ หากคุณต้องการระเบิดความแข็งแกร่ง คุณต้องรักษาสถานะที่เหนียวแน่นของจินเก้และพลังของเสือขาวจะไม่ถูกรักษาไว้โดยธรรมชาติ ไปมู่ฟานคิดว่าเมื่อเทียบกับก่อนหน้านี้ที่สามารถเปิดใช้งานได้เพียงไม่กี่นาที ตอนนี้เขาควรจะสามารถเปิดใช้งานจินเก้ยีกี้ได้นานกว่าสิบนาทีและผลข้างเคียงอาจจะไม่เกินจริงมากนักเพื่อที่เขาจะได้ ไม่สามารถเดินได้เมื่อสิ้นสุดแล้ว ในแง่ของเวลาแม้ว่าพลังส่วนหนึ่งของเสือขาวจะถูกใช้ไป แต่เขาก็ยังทำกำไรโดยรวมและทำเงินได้มากมาย มีคนจำนวนมากอยู่ข้างนอกแต่โชคดีที่พื้นที่ภายในเต็นท์ค่อนข้างกว้างขวาง ไปมู่ฟานจึงขยับตัวไปมาเล็กน้อย ต่อยและเตะทำความคุ้นเคยกับสภาพร่างกายในปัจจุบันของเขา และในไม่ช้าก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆขณะที่เขาเข้ามาใกล้ที่นี่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวเล็กน้อยในหัวใจของเขา และหยุดการเคลื่อนไหวของเขาวินาทีต่อมาเขาได้ยินเสียงเบาๆของมูเล้งยิวดังมาจากนอกกระโจม มูมูคุณตื่นหรือยัง หมดเวลาพักสองชั่วโมงแล้วไปมู่ฟานรีบก้าวไปข้างหน้าเพื่อเปิดกระโจมมูเล้งยิวมองไปที่ใบหน้าของเขาและพูดเบาๆว่าคุณพักผ่อนอย่างไร หากคุณยังต้องการนอนอีกสักพักฉันจะปล่อยให้พวกเขาไปอีกครึ่งชั่วโมงในตอนกลางคืน ไปมู่ฟานส่ายหัวยิ้มและพูดว่าฉันพักผ่อนได้ดีแล้วมาเริ่มกันเลยตามแผนเดิมฉันไม่ต้องการชะลอการกระทำของทุกคนเพราะตัวฉันเอง เขาเพิ่งทะลวงผ่านไปยัง Spirit Refining Realm อาจกล่าวได้ว่าเขาเต็มไปด้วยพลังและสมองของเขาก็โล่งมากโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ในตาของมูเลงยิวเต็มไปด้วยความทุกข์ระทมเธอไม่รู้สถานการณ์เฉพาะของใบมูแฟนเธอคงจะเหนื่อยและง่วงนอนหลังจากเดินมาไกลด้วยร่างกายแบบคนธรรมดาและตอนนี้เธอตกใจกับค้างคาวและต้นไม้ผลไม้หลังจากพักผ่อนสองชั่วโมงเขากำลังจะออกเดินทางแต่เด็กคนนี้ไม่บ่นสักคำแต่เขามักจะคิดถึงพวกเขาและไม่ต้องการรั้งพวกเขาไว้เขาเป็นแค่นางฟ้ามูเลงยิวมีความต้องการที่จะบังคับให้ใบมูแฟนเข้าไปและพักผ่อนแม้ว่าการทำเช่นนั้นจะทำให้อีกสามนิกายไม่พอใจแต่เมื่อได้เห็นดวงตาที่ชัดเจนของใบมูแฟนและรอยยิ้มบนใบหน้าของเขาในที่สุดเธอก็ระงับมันไว้ด้วยแรงกระตุ้นนี้เขาพยักหน้าและพูดว่างั้นไปกันเถอะมูมูถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยคุณต้องบอกฉันให้ทันเวลา ฉันจะทำไม่ต้องห่วงไปมู่ฟานยิ้มบทที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ทะเลสาบทุกคนปรับตัวเก็บเต็นท์และสิ่งของอื่นๆแล้วเดินหน้าต่อไปอีกครั้ง ทุกคนรีบไปตามทางของพวกเขาบรรยากาศค่อนข้างน่าหดหู่ไม่นานมานี้อันตรายของกัวหลินยังคงแจ่มชัดอยู่ในใจของเขาหลังจากเข้าไปในภูเขาได้ไม่นานเขาก็พบกับวิกฤตระดับนี้หลายคนเสียชีวิตและยังมีหนทางอีกยาวไกลไม่มีใครกล้าพูดว่าเขาจะออกจากที่นี่ได้อย่างปลอดภัยและไปถึงอีกด้านหนึ่งของภูเขาได้อย่างราบรื่น เนื่องจากกระจกทองแดงของมูเลงยิวสูญเสียผลกระทบหลังจากก้าวเข้าไปในภูเขานี้พวกเขาจึงไม่สามารถช่วยตรวจจับสภาพแวดล้อมได้ดังนั้นตอนนี้พวกเขาจึงไม่รู้ว่าพวกเขากำลังจะไปที่ไหนและอยู่ห่างจากภูเขานี้ไปไกลแค่ไหนแต่อย่างน้อยความรู้สึกของพวกเขาไม่หลงทิศหลงทางนานนานครั้งจะกระโดดขึ้นต้นไม้สูงตระหง่านข้างๆมองไปอีกด้านหนึ่งของภูเขาจึงมุ่งไปทางเดิมเสมอฉันไม่ได้หลงทางในป่าเขาประหลาดแห่งนี้นี่เป็นข่าวดีเดียวจนถึงตอนนี้ อย่างไรก็ตามหลังจากเหตุการณ์กุโอลินในตอนนี้ทุกคนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสงสัยเล็กน้อยว่าพวกเขาจะออกไปบนถนนสายนี้ได้หรือไม่แม้ภูมิประเทศที่นี่จะเปลี่ยนไปอย่างเงียบๆฉันกลัวว่าทิศทางที่พวกเขากำลังมุ่งหน้าไปก็เปลี่ยนไปเมื่อนานมาแล้วเช่นกันตอนนี้พวกเขาไม่ได้มุ่งหน้าไปยังอีกด้านหนึ่งของภูเขาแต่กำลังลึกเข้าไปในภูเขาเรื่อยๆและในที่สุดพวกเขาก็ออกไปไม่ได้อีกต่อไป แม้ว่าทุกคนจะสงสัยและคาดเดาเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่บ้างแต่ก็ไม่มีหลักฐานยืนยันดังนั้นพวกเขาจึงไม่พูดเพื่อไม่ให้เสียขวัญกำลังใจ หลังจากผ่านป่าผลไม้ไปแล้วขวัญกำลังใจของทุกคนก็ไม่สูงมากนักหากมีการระเบิดอีกครั้งพวกเขาจะรวบรวมพลังต่อสู้ได้อย่างไรเมื่ออันตรายปะทุขึ้นอาจเป็นเพราะโชคของทุกคนเริ่มพลิกผันหรือบางทีสวนผลไม้ที่พวกเขาผ่านไปเมื่อกี้เป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดแล้วแม้ว่าทุกคนจะประสบกับเหตุการณ์บางอย่างหลังจากนั้นแต่ส่วนใหญ่ก็รอดชีวิตมาได้โดยไม่มีอันตรายใดๆและเกือบไม่ตายโดยส่วนตัวแล้วความนุ่มนวลทำให้พวกเขารู้สึกไม่น่าเชื่อเล็กน้อย ก่อนที่พวกเขาจะรู้ตัวพวกเขาก็เข้าใกล้อีกด้านหนึ่งของภูเขาแล้วการแสดงออกที่ชัดเจนที่สุดคือถนนที่อยู่ใต้ฝ่าเท้าของพวกเขามีแนวโน้มลดลงบางคนกระโดดขึ้นไปบนยอดไม้เพื่อยืนยันตำแหน่งของพวกเขาและพวกเขาก็สามารถมองเห็นปลายต้นไม้และที่ไกลออกไปแล้วจุดดำเล็กๆจุดดำเล็กๆนั้นคือเมืองที่มูเล้งยิวใช้กระจกทองสำริดตรวจจับก่อนหน้านี้อยู่ไม่ไกล ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อยและอดไม่ได้ที่จะเร่งความเร็วของพวกเขา แต่ในขณะเดียวกันพวกเขาก็ระมัดระวังมากขึ้นช่วงครึ่งหลังของถนนเรียบมากแต่ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกสงบก่อนเกิดพายุบางทีเจตนาฆ่าที่ใหญ่ที่สุดและน่าสะพรึงกลัวที่สุดอาจเกิดขึ้นก่อนทางออกสุดท้ายส่วนนี้ของถนน ความกังวลในใจของทุกคนถูกรับรู้อย่างรวดเร็วขณะที่พวกเขากำลังจะออกจากภูเขาทันใดนั้นทะเลสาบก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาทะเลสาบนั้นเงียบสงบและสวยงามแต่ภายใต้แสงจันทร์สีแดงเลือดที่อยู่เหนือหัวของพวกเขาทะเลสาบทั้งหมดก็เปล่งประกายด้วยแสงประหลาดเลือดสีแดงเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้จัก ฝูงชนหยุดห่างออกไปมองไปที่ทะเลสาบด้วยท่าทางลังเลสีหน้าของเชอเยียเซียนผันผวนเธอกัดฟันแล้วพูดว่าไปกันเถอะ ไม่ว่าอ้อมจะไกลแค่ไหนไม่ควรเข้าใกล้ที่นี่เป็นดีที่สุดคนอื่นๆพยักหน้าเห็นด้วยอย่างติดตลกเมื่อพวกเขากำลังจะออกจากภูเขาทะเลสาบรูปร่างประหลาดก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาและคนโง่ก็เห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติเมื่อพิจารณาจากอันตรายที่ผ่านป่าผลไม้มาได้ไม่นานทุกคนก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยงอีกต่อไป คนกลุ่มนั้นเปลี่ยนทิศทางทันทีและเดินไปด้านข้างเกือบพันเมตรจากนั้นกำหนดทิศทางใหม่ว่าจะออกจากภูเขาและเดินไปทางด้านนั้น สิบนาทีต่อมาทุกคนหยุดอีกครั้งและทุกคนจ้องไปข้างหน้าอย่างว่างเปล่า ทะเลสาบที่เงียบสงบปรากฏขึ้นต่อหน้าพวกเขาทันทีที่พวกเขาเห็นทะเลสาบแห่งนี้ทุกคนก็มั่นใจได้ทันทีว่านี่คือทะเลสาบที่พวกเขาเห็นไม่นานมานี้ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างของทะเลสาบหรือการกระจายตัวของต้นไม้รอบๆมันล้วนเหมือนกันทุกประการ เดินกลับมาที่นี่อีกครั้งจริงๆเป็นไปได้ไหมว่าตอนนี้พวกเขากำลังหมุนวนอยู่กับที่แต่คนที่อยู่ล้วนเป็นนักสู้ที่ทรงพลังพวกเขายังหลงทิศทางของตัวเองผิดไปได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างผิดปกติกับทะเลสาบแห่งนี้และเรื่องใหญ่ในนั้น ครั้งนี้แม้แต่ไปมู่ฝันก็ไม่สงบอีกต่อไปเขาขมวดคิ้วแน่นจ้องมองไปยังทะเลสาบเบื้องหน้านึกถึงประสบการณ์ที่เดินมาตลอดทางเมื่อครู่นี้และพบว่าไม่มีอะไรผิดปกติกับพวกเขาพวกมันอยู่ห่างจากทะเลสาบเดิมมากที่ตั้งของทะเลสาบไม่มีพลังทางจิตวิญญาณที่ผิดปกติมาเกี่ยวข้องระหว่างทางตอนนี้เขาได้เรียนรู้บทเรียนของกาวอลินแล้วและตอนนี้เขามักจะเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของช่องว่างระหว่างคิ้วของเขาและสามารถตรวจพบการบุกรุกของพลังวิญญาณที่ผิดปกติแต่ตอนนี้ไม่มี ถ้าอย่างนั้นก็มีความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวทะเลสาบได้รับผลกระทบจากแรงประหลาดบางอย่างและจู่ๆมันก็เคลื่อนจากตำแหน่งเดิมไปด้านหน้าอีกครั้งขวางทางพวกเขา ทุกคนมองไปที่เชอเยเซียนพร้อมเพรียงกันระหว่างทางแม่ชีลัทธิเต๋าจากพระราชวังเฟิงซิ่วได้พิสูจน์ความสามารถของเธอให้ทุกคนได้เห็นแม้ว่าความแข็งแกร่งของเธออาจไม่ได้แข็งแกร่งที่สุดในปัจจุบันแต่เธอก็เป็นคนที่มีความสามารถในการตัดสินใจและมุมมองโดยรวมอย่างไม่ต้องสงสัยเธอเป็นคนที่ดีที่สุดดังนั้นทุกคนมักจะรับฟังความคิดเห็นของเธอรวมถึงดีเวนยี่จากเทียนลี่เซ็กและยาวเมอีเจิ้นจากเทียนฮวยเป่าคุยกับฉันสิผู้ชายเหล่านี้ไม่มีใครสนใจที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ ใบหน้าของเชอเยเซียนสดใสและเธอพูดคำต่อคำไปกันอีกครั้ง ฉันไม่เชื่อว่าเราจะไปรอบๆทะเลสาบนี้ไม่ได้ กลุ่มคนถอยห่างออกไปอย่างช้าๆและหลังจากที่พวกเขามองไม่เห็นทะเลสาบอีกต่อไป พวกเขาก็เดินไปด้านข้างอีกครั้ง ครั้งนี้พวกเขาเดินไกลออกไปหลายกิโลเมตรก่อนจะยืนยันทิศทางอีกครั้งและเดินต่อไปนอกภูเขา ทุกคนได้แต่ภาวนาในใจขออย่าให้เจอทะเลสาบนั้นอีกเป็นการดีที่สุดที่จะออกจากสถานที่ผีสิงนี้ไปอย่างราบรื่น แต่ไม่นานพวกเขาก็สิ้นหวัง ทะเลสาบนั่นปรากฏต่อหน้าพวกเขาอีกครั้ง ครั้งนี้ทุกคนสามารถแน่ใจได้ว่าไม่ได้ไปผิดทาง ดังนั้นทะเลสาบจะต้องเคลื่อนตัวและมายืนอยู่ข้างหน้าพวกเขาอีกครั้ง ทุกคนเงียบในที่สุดแม่ชีเฉินก็พูดในที่สุดเธอพนมมือเอ่ยพระนามของพระพุทธเจ้าแล้วพูดช้าๆว่าเป็นพรไม่ใช่ภัยพิบัติไม่สามารถหลีกเลี่ยงภัยพิบัติได้ ผู้บริจาคมันไม่มีประโยชน์ที่จะวิ่งหนีตอนนี้เราทำได้เพียงแค่พยายามอย่างเต็มที่เพื่อเอาชนะหายนะครั้งนี้ และนี่ก็เป็นหายนะครั้งสุดท้ายที่เราต้องเผชิญหากต้องการออกจากที่นี่ เชอเยเซียน ดีเวนยี่และยาวเมอีเจิ้นมองมาที่ฉันและฉันก็มองคุณและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับมูเลงยิวที่อยู่ข้างๆและในที่สุดก็พบว่าหากพวกเขาต้องการออกจากภูเขา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะต้องข้ามสิ่งนี้ ทะเลสาบ ไปที่นั่นกัน เชอเยเซียนหายใจเข้าลึกๆมองไปที่แม่ชีเลียออเช่นที่เดินไปที่ทะเลสาบแล้วและโบกมือให้ทุกคนตามไปทันที ทุกคนเข้าใกล้ทะเลสาบอย่างระมัดระวังทีละก้าว ทะเลสาบกินพื้นที่ขนาดใหญ่และปิดกั้นถนนข้างหน้าโดยสิ้นเชิง หากพวกเขาต้องการไปที่นั่นพวกเขาต้องผ่านทะเลสาบ